อากาศยธาตุ ลงราคาทอง ฉากหมากเรื่อง ฉากที่หมากเรื่องบาน ดอกไม้ที่บานสองช่อนี้นะ ห้อยระย้ามีแค่เพียงนี้หรือ สะบัดใช้สะบัดเย็นสะบัดเป็นใบใบ โดยโพย จบไหมลูกแค่นี้วางดิ